กรณีผู้ที่ถูกสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อน ได้ยื่นคำขอเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลกรณีที่กลับเข้ารับราชการเนี่ย ผู้มีอำนาจจะต้องอนุมัติหรือไม่ นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับในคลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อหนึ่งเก้าสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกรณีศึกษาในเรื่องของการออกคำสั่ง เกี่ยวกับคำขอเบิกเงินสวัสดิการของข้าราชการที่ถูกสั่งพักราชการหรือถูกให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งได้มายื่นคำขอเบิกเงินสวัสดิการภายหลังจากผู้มีอำนาจได้มีคำสั่งให้กลับเข้าปฏิบัติราชการตามเดิมนะครับโดยในสาระสำคัญเนี่ยการที่ข้าราชการที่ถูกสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้นำเอาใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าการศึกษาของบุตรที่มีการออกให้ในระหว่างที่ถูกพักราชการเนี่ยมายื่นขอเบิกสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและการศึกษาของบุตรภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่กรณีถึงที่สุด ผู้มีอำนาจพิจารณาเนี่ยย่อมมีอำนาจหน้าที่ ที่จะพิจารณาขอเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและการศึกษาของบุตรตามสิทธิ์ ทั้งนี้เนี่ยตามข้อห้าของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประกอบกับข้อสองวงเล็บสองและวงเล็บสามของประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่นลงวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรพนักงานท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อห้า ประกอบกับข้อสองวงเล็บหนึ่งของประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรลงวันที่สิบสองเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกรณีที่ผู้ที่ถูกสั่งให้พักราชการหรือออกจากราชการเนี่ยได้ยื่นคำขอเบิกเงินสวัสดิการกรณีที่มีคำสั่งให้กลับเข้ารับราชการเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้มีอำนาจนะครับที่จะ พิจารณาขอเบิกเงินสวัสดิการดังกล่าวให้ตามสิทธิ์ซึ่งเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ